ทำไงอะ นอนนะอืม อืม อืมอืม อืม อืมทำไมไม่ไล่ขอผ้าห่มได้ไหมแม่จะพับแล้วอะลุกได้ปะ ลุกไหม จ่อยมันแกล้งมั่งแม่โอ้ลุกช้ามาเลยแกล้งลุกช้ามั่งไม่ลุกให้ใช่ไหมอ่ะไม่ลุกให้ก็ไม่ลุกวะแม่เข้าห้องน้ำแล้วอ่ะนอนไปเลยนะ แม่มัน <laughs> มันเอาคืนมันเอาคืน ดีๆเราดีๆเคี้ยวด้วยนะส้มเขียวหวานเนี่ย เนี่ยหลุดหลุดอีกแล้ว ตายพอก่อนเลยหลุดหลุดแบบนี้ไม่เคี้ยวไม่ต้องเอาแล้ว นาย คุณนายต้องทำงานนะวันนี้ รู้เปล่า คุณนายต้องทำงานนะเดี๋ยวเสริมพัดลมให้ โอเคคุณนายทำงานมาทีซิคุณนายทำงานอะไรมามานี่มาดูนี่นี่คุณนายต้องเป็นนางแบบนะ คุณนายต้องเป็นนางแบบนะเข้าใจหรือเปล่าไม่ต้องไปคาบออกมาคาบออกมาทำไม แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงไว้
แค่นั้นนี่สวยใช่ป่ะ มาข้าไป ข้าไปป่ะ
เขาให้โชว์ขาแข็งแรงเขาไม่โชว์ฟันแข็งแรง เออเดี๋ยวแตกอะเดี๋ยวแตก
เข้ามาเข้ามาเทนี่เข้ามาเท
เอาไปให้ป้าดิ
เร็วเอามาเทนี่
เอาไปให้ป้า
มานู่นดิ มานี่มา
เดี๋ยวถุงขาดเดี๋ยวถุงขาดเดี๋ยวถุงเป็นรูมดจะขึ้น
ผ่านแล้วเนี่ย
เออเอาถุงนี้แกะละค่ะถุงที่ขาดอ่ะ
นี่ไหม นี่ไหมนะ
โอเค มาปล่อยมือ หลังจาก ถ่ายถ่ายแบบขึ้นมานะคะ <laughs> นางแบบเราก็จะแบบว่า <laughs> พักผ่อนตาม อัธยาศัยอะค่ะเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นนอนท่านอนท่านี้นะคะ ท่านอนท่านี้ตามอัธยาศัยค่ะ <laughs> โอ้ยจอย <laughs> จริงๆเลยนะคุณนายจ่อยศรีเนี่ย สบายกว่าใคร สบายจริงๆน้องจ่อยของเรา